ทีนี้มาต่อกันกับนะคะอีกข่าวหนึ่งก็คือนี่วันนี้หน้าหนังสือพิมพ์แนวหน้าลงเอาไว้ค่ะบอกว่าชวนนัดถกวิป4ฝ่ายรับมือเปิดประชุมสภาคุมเข้มโควิดครม.เคาะงบปี65วงเงิน 3.1 ล้านล้านค่ะ คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์นะคะประธานวิปรัฐบาลแล้วค่ะออกมาเปิดเผยค่ะว่าในวันที่14พฤษภาคมนี้นะคะคุณผู้ฟังคะตอน 10:30 น.เนี่ยคุณชวนหลีกภัยค่ะประธานรัฐสภาได้นัดหมายประชุมวิป4ฝ่ายนะคะประกอบไปด้วยวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านวิปวุฒิสภาและตัวแทนของรัฐบาลค่ะเพื่อหารือกันถึงการบรรจุระเบียบวาระในการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยสามัญวันที่22พฤษภาคมนี้ซึ่งในช่วงการเปิดสมัยการประชุมรัฐสภานี้ก็มีร่างกฎหมายสำคัญหลายฉบับนะคะที่จะเข้าสู่การพิจารณาไม่ว่าจะเป็นร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ร่างพรบที่ว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะปีพ.ศ. 2560 ร่างพรบการเข้าชื่อเสนอกฎหมายและก็ร่างพรบให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดซึ่งทางประธานวิปรัฐบาลก็บอกเลยละค่ะว่าในการประชุมวิปนะคะ4ฝ่ายเนี่ย ทางตัวคุณวิรัตเองในฐานะที่เป็นวิปรัฐบาลจะได้เสนอแนวทางการบรรจุระเบียบวาระการประชุมในเวลาที่ทำให้การพิจารณาวาระสำคัญโดยเฉพาะวาระที่คาดว่าจะได้ใช้เวลาพิจารณายาวเนี่ยประมาณ3วันให้มีความต่อเนื่องเช่นอาจเสนอร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 เนี่ยนะคะให้บรรจุเข้าสู่ที่ประชุมวันที่ 9-11 มิถุนายนนี้และนอกจากนี้นะคะก็จะขอหารือถึงมาตรการในการเปิดประชุมค่ะที่จะมีทั้งสมาชิกรัฐสภาและเจ้าหน้าที่รวมไปถึงสื่อมวลชนเข้ามาปฏิบัติหน้าที่คือแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนเข็มแรกกันไปแล้วเนี่ยแต่เพื่อลดความแออัดและเป็นไปตามมาตรการของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมไปถึงจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมคณะต่างๆที่เห็นควรมีการจำกัดจำนวนค่ะ ไม่มีข้อยกเว้นแม้จะเป็นหน่วยงานราชการนะคะก็จะมีการจำกัดจำนวนในการเข้า ใน รัฐสภานะคะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการแออัดในพื้นที่นะคะ และเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.เองค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.ก็ได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 แล้วนะคะเพื่อนำเสนอสภาต่อไปแล้วค่ะก็คาดว่าจะมีการพิจารณาในวาระที่ 1 ระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนซึ่งวงเงินนะคะแล้วก็โครงสร้างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 นั้นนะคะคุณผู้ฟังคะก็มีการกำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายเอาไว้ที่ 3,100,000 ล้านบาทก็ลดลงจากปีงบประมาณ 64 เนี่ยจำนวน 185,962.5 ล้านบาท หรือร้อยละ 5.66 เพื่อให้หน่วยรับงบประมาณเนี่ยมีงบประมาณรายจ่ายเพียงพอในการดำเนินภารกิจนะคะเพื่อขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศรวมทั้งรองรับกับผลกระทบกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ ก็มีการประมาณการรายได้สุทธิเอาไว้ด้วยนะคะที่จำนวน 2,400,000 ล้านบาทและก็กำหนดวงเงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณเอาไว้ด้วยจำนวน 700,000 ล้านนะคะซึ่งการขาดดุลงบประมาณจำนวนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบสัดส่วนที่กฎหมายกำหนดละค่ะและนอกเหนือไปจากนะคะประเด็นนี้แล้วเนี่ยวันนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างกรุงเทพธุรกิจเขาก็จะลงเอาไว้ จับสัญญาณเปิดสภาจังหวะฝ่ายค้านรุกไล่รัฐบาลค่ะก็เป็นคอลัมน์บนความเคลื่อนไหวนะคะที่เขียนโดยคุณเทพจรนะคะคุณเทพจรเนี่ย ก็พูดถึงที่ครม.ได้เห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายแล้วค่ะซึ่งคิวต่อไปเนี่ยก็คือการนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภาให้พิจารณาในห้วงเปิดสมัยประชุมที่จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปและสำหรับการพิจารณาวาระแรกของสภาเนี่ยคาดว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 9-11 มิถุนายนตามที่ทางประธานวิปรัฐบาลเนี่ยเสนอและก็สอดคล้องกันกับเงื่อนไขของคุณชวนประธานสภาที่ขอเวลาให้สสเนี่ยได้ดูเนื้อหาก่อนพิจารณาในวาระแรกในอย่างน้อย2สัปดาห์เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า เมื่อสภาหินอ่อนเนี่ยเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ย่อมจะเป็นทีของพรรคฝ่ายค้านแล้วค่ะที่ได้โอกาสเดินเกมการเมืองสู้กับรัฐบาลแบบตาต่อตาฟันต่อฟันและยิ่งเปิดเกมด้วยร่างพรบงบประมาณด้วยแล้วยิ่งง่ายต่อการหาประเด็นเพื่อดิสเครดิตรัฐบาล และเรื่องที่คาดว่าจะมีการหยิบยกมาเล่นงานรัฐบาลนะคะก็เชื่อแน่ว่าหนีไม่พ้นการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และก็ ในฐานะที่ท่านนายกเนี่ยเป็นผอ.สปค.นะคะแล้วก็ผูกพันกับการใช้งบประมาณในรอบปี 2564 ด้วยพ่วงกันกับการใช้เงินนะคะที่เป็นงบเงินกู้โดยเฉพาะในส่วนของพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังในกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบนะคะจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในวงเงิน 1 ล้านล้านบาทที่ แบ่งตรงเงินออกมาเนี่ยนะคะแยกย่อยแล้วเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวทีสภาผู้พิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 65 เนี่ยจะมีสภาพไม่ต่างไปจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อหวังผลดิสเครดิตรัฐบาลพร้อมกับปูทางไปสู่การดึงแต้มต่อให้ฝ่ายตัวเองในการเลือกตั้งที่ใกล้จะมาถึงแม้ผลในทางกฎหมายนั้นจะไม่มีเหตุให้รัฐบาลเสียงข้างมากนั้นต้องสั่นคลอนก็ตามแต่ว่าในเกมการเมืองต้องยอมรับว่ามันมีผลต่อกระแสในภาวะที่รัฐบาลช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงขาลงนั่นเองค่ะ